บ้านหลังหนึ่งทำคนเดียวพูดให้ตายกูก็ไม่เชื่อหรอก มึงตั้งเสาได้ยังไงวะคนเดียว ถ้าให้ผมพูดไปคุณพี่คงไม่เชื่ออ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก็แล้วกันนะครับ ผมจะนำเหล็กกล่องมาเชื่อมทำกรอบล็อกตีนเสาไว้แบบนี้นะครับ ให้เท่ากับตัวเสาที่เราจะนำมาตั้งนะครับ หลังจากนั้นเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับผมนำมาวางไว้ใกล้ๆนะครับผม นี่ครับตัวเสาที่ใส่ขนาดหน้าห้านะครับก็ยกขึ้นไปวางนะครับผม วางตรงตำแหน่งที่เราทำกรอบไว้แบบนี้เห็นไหมครับทำคนเดียวได้แล้วไม่ต้องมีคนช่วยจับ แค่นี้นะครับเราก็เชื่อมล็อกหาระดับน้ำนะครับให้ได้แนวนะครับผมพอได้ระดับน้ำดีแล้วก็เชื่อมล็อกไว้เลยเดี๋ยวผมพามาดูระดับน้ำนะครับนี่ครับตรงเป๊ะครับ การตั้งเสาคนเดียวสามารถทำได้ครับ เพียงใช้สมองและสองมือสองเท้าก้าวเดินต่อไปทำอะไรก็สำเร็จครับ ขอบคุณครับผม